ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ประวัติผู้รับการประเมิน นางธัญจิราเปลี่ยมเจริญวุฒิ ตำแหน่งครู โรงเรียนพังเคนพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ เกิดเมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบัน อายุ สี่สิบสอง ปี ประวัติทางการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำเร็จการศึกษา ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก ภาษาอังกฤษ จากสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วุฒิประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย เลขที่ตำแหน่ง หนึ่งหกหนึ่งแปด โรงเรียนพังเคนพิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำรงตำแหน่งครู จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ หก ปี เก้า เดือน รับเงินเดือนในอันดับ คศหนึ่ง อัตราเงินเดือน สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท การปฏิบัติหน้าที่สอน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่สอนดังนี้ รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ถึง สองทับห้า จำนวน สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง ถึง สี่ทับสอง จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รายวิชาชุมนุม การละเล่นไทย จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาแนะแนว และสาธารณประโยชน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ดังนี้ หนึ่ง หัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง งานเลขานุการฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน สาม งานส่งเสริมกิจการนักเรียน สี่ งานวินัยและความประพฤติ ห้า งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หก งานครูที่ปรึกษาและหัวหน้าระดับชั้น เจ็ด งานประกันอุบัติเหตุ แปด ปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานด้านต่าง ๆ เพื่อขอรับการประเมิน มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย นางธัญจิราเปลี่ยมเจริญวุฒิ เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับกฎ กติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และประเพณีอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้กับทางราชการ การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางธัญจิราเปลี่ยมเจริญวุฒิ ปฏิบัติราชการด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน และมุ่งมั่น รับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนต่อศาสนา ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางธัญจิราเปลี่ยมเจริญวุฒิ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำรงชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย มีความประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ดำรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน เข้ารับการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับอาชีพที่หน่วยงานอื่นจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นางธัญจิราเปลี่ยมเจริญวุฒิ ให้ความรักเมตตาศิษย์อย่างสม่ำเสมอ โดยให้ความเอาใจใส่ลูกศิษย์ ส่งเสริม ให้กำลังใจ ยกย่อง ชมเชย เป็นการเสริมแรงให้นักเรียนมีความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงในวิชาชีพ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางธัญจิราเปลี่ยมเจริญวุฒิ เป็นผู้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ อุทิศเวลาให้กับทางราชการ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น จัดทำสื่อนวัตกรรม มีเอกสารการเรียน และสื่อการเรียนที่หลากหลาย มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ เช่น อบรม ศึกษาด้วยตนเอง ผ่านช่องทางออนไลน์ ทำให้เกิดความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้น พัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพ หนึ่ง ผ่านการอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ยุคปกติ มุมมองของผู้บริหาร นักวิชาการ และครู สอง ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ สำหรับครูสังกัดคณะกรรมการกระทรวงศึกษาธิการ สาม ผ่านการอบรมหลักสูตร การเขียนแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี เพื่อการพัฒนาการเรียนร่วมในเด็กที่มีความต้องการพิเศษ สี่ ผ่านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน โครงการพัฒนาครูรูปแบบครบวงจร หลักสูตรจิตวิทยาปรึกษาสำหรับครู ด้านที่สาม ด้านการปฏิบัติงาน นางทันจิลาเปลี่ยมเจริญวุฒิ ได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ คะแนนเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เท่ากับ เจ็ดสิบหกจุดสี่ศูนย์ ความแตกต่างของคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนและคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียน เพิ่มขึ้นเท่ากับ ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปดศูนย์ คะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่ากับ ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ คะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ความแตกต่างของคะแนนเฉลี่ยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคะแนนเฉลี่ยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้นเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ คิดเป็นร้อยละ สิบสี่ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนดอยู่ในระดับดีเยี่ยม จากโอกาสที่ได้รับและความตั้งใจจากการทำงาน ทำให้นางทันจิราเปลี่ยมเจริญวุฒิมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภท กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ สอง ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภท กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จากสหวิทยาเขตเขมราฐธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะ ทุกท่าน